ตอนสั่งไม่ได้คาดหวังอะไรนะ แต่พอได้ของมา เฮ้ย กุ้งแห้งครึ่งกิโล ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้อ่ะ เพราะว่ากุ้งแห้งมันมีน้ำหนักเบาเนาะ ดูดิ ครึ่งกิโลซองเท่าหน้า แล้วเพื่อนๆดู ตัวใหญ่มาก นี่นี่นี่ เป็นกุ้งแห้งจากร้านของดีนครศรีนะ แล้วคือแบบ โอ้โห ไม่คิดว่าครึ่งกิโลมันจะได้เยอะขนาดเนี้ย คือเอาจริงๆมันไม่เค็มมากนะ กินเล่นได้เลย แต่เราอะชอบกินมะม่วงน้ำปลาหวาน เราจะซื้อมาทำน้ำปลาหวาน แล้วก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไปใส่ยำด้วย แต่ก่อนที่จะเอาไปทำอะขอกินเล่นก่อนแล้วกัน เนื้อมันไม่แข็งนะ มันนุ่มๆ แล้วก็เค็มนิดๆ แต่ไม่เค็มมาก เคี้ยวเล่นกำลังพอดี เป็นกับแกล้มดีมาก เออว่ะ เดี๋ยวเอาไปยำแหนมก่อนเลยดีกว่าเย็นนี้ นี่ครึ่งกิโลจานเท่านี้ ถ้าใครอยากไปตำนะ เราปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ของดีเมืองนครศรี